เมื่อวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพล เข้าร่วมกับหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Program ซึ่งจัดโดย สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระราชูปถัมภ์ โดยมีผู้แทนหลักสูตรได้แก่ พลตรีชาญชัย ร่มเย็น และนายสานิต บุญยรัตพันธ์ ในการสนับสนุนสิ่งของบรรเทาทุกข์ และส่งต่อความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชน และทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ท่ามกลางสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และลดภาระของผู้ได้รับผลกระทบ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54